สวัสดีครับพี่น้องพี่น้อง บ่าวเลยสวัสดีครับ อ่าได้พาพี่พาน้องมาไหว้พระวัดนาคปกครับอันนี้ อันนี้คลิปต่อจากคลิป เมื่อเช้านะครับอันนี้วัดที่สองครับ นี่ให้พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี หลาองเองให้มาเบิ่งครับอันนี้ ภารกิจเฮามาไหว้พระวัดที่สองครับ วัดที่สองให้เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆวัดครับ ผมมากลางวัดนี่ก็สิเห็นนี่ล่ะวัดไอ้พ่อปู่นาคราชเพิ่น ตั้งอยู่กลางวัดเลย ต่อไปหม้องข้างในพุ่นน่ะครับพุ่นน่ะข้างในเพิ่นก็สิมีหม้องหม้องนี้เพิ่นให้มาไหว้พระก่อนเด้อพี่น้องเด้อนี่เพิ่นสิมามาไหว้หม้องนี้ก่อน จั่งย่างเข้าไปข้างใน
มาสวัสดี
มันสิมีหม้องพุ่นล่ะครับหม้อง หม้องเพิ่นย่างเข้าไปข้างในพุ่นล่ะ
ก่อนกลับบ้าน
หม้อง
ก็เชิญญาติโยมโยม
อ่าพุ่นล่ะกำลังย่างเข้ามาอยู่พุ่นพู้นเข้าไปข้างในพุ่นล่ะครับ
ร่วมบุญ
พากันไปย่างข้างใน
พระพุทธเจ้า
ไปโบสถ์ทั้งแล้วก็ ต่อมาหม้องนี้มันก็มีหม้องนี้ท้าวเวสสุวรรณมันก็อยู่หม้องนี้หม้องหม้องหลังเต็นท์นี่ล่ะครับ
มงคล
เข้ามาเฮาไหว้มาแล้ว
ก่อนกลับบ้าน
แล้วเสร็จเขาสิเข้าไปไหว้พ่อปู่อยู่ข้างใต้ก็ก็มีทางเข้าอยู่เด้อครับพี่น้องนี่ทางเข้าอยู่นี่หม้องช่องทางเข้า
ญาติโยมมา ก็เหมือนกัน
เบิ่งครับให้เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบๆวัด
ก็ไปรอบมณฑปเทพสถิต
คนหลายครับวันอาทิตย์
ลอดถ้ำเบี้ยแก้ ให้ท่านแก้บัว
เอามาสะ สะสมบุญเฮาพี่น้องเอ้ยทำบุญทำทาน ทำบุญ
ไหว้เสร็จแล้ว
เฮาบ่รู้ว่าวันข้างหน้าสิเป็นจั่งใด เฮ็ดบุญเฮ็ดทานไว้พี่น้องเอ้ย วันหยุดก็ได้มีโอกาสเข้ามาทำบุญครับวันอาทิตย์ อาทิตย์นี้คนหลายพี่น้อง คนหลายอยู่บัดนี้คนกำลังเริ่มเข้ามา นี่พ่อปู่นาคราชพี่น้องเอ้ยโอ้
ญาติโยม มาแล้วก็อย่าลืมบูชาขันบำเพ็ง
คนกำลังหลั่งเข้ามาพี่น้อง
นาคราช เป็นเครื่องไหว้อีสานแต่โบราณมา
กำลังหลาย
หมายถึงการเคารพนอบน้อม
จบแค่นี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบ่าวเลยสิปะ
ญาติโยมนะ ร่วมบุญสร้างพระยัน มาผูกข้อไม้ข้อมือ รับผ้ายัน
เดี๋ยวเฮาไว้เจอกันในโอกาสหน้าครับคลิปนี้ครับแค่นี้ก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ
บ้านเป็นรถ
ขอบคุณหลายๆเด้อที่ผู้มารับชม
ญาติโยมท่านใดมาแล้ว